นิทานบำเพ็ญบุญหนึ่งร้อยเรื่อง เรื่องที่ห้าสิบหก นางเปรตกินลูกตัวเอง พ้นทุกข์ในโลกเปรต เพราะอนุโมทนาบุญ ครั้งพุทธกาลมีพระเถระแปดรูป อยู่จำพรรษาในชนบท ออกพรรษาแล้วเดินทางมุ่งไปกรุงสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ระหว่างทางพวกท่านแวะพักแรมอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง คืนนั้นนางเปรตตนหนึ่งได้ปรากฏกายให้บรรดาพระเถระเห็น พระสังฆเถระ ภิกษุผู้มีพรรษาสูงสุด เห็นแล้วกล่าวถามว่า เจ้าเปลือยกาย รูปร่างหน้าตาก็แสนจะอัปรักษ์ มีกลิ่นเหม็นเน่าฟุ้งไปคล้ายซากศพ แมลงจำนวนมากรุมตอม เจ้าเป็นใครกัน ทำไมถึงมายืนอยู่ที่นี่ นางเปรตกล่าวตอบด้วยความเศร้าสลดว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันเป็นเปรต ถึงทุคติคือเกิดในยมโลก โลกของพญายม ในที่นี้หมายถึงแดนเปรต เพราะได้ทำกรรมชั่วไว้ในครั้งเป็นมนุษย์ จึงต้องจากโลกนี้ไปสู่เปรตโลก โลกของเปรต บาปกรรมทำให้ดิฉันคลอดลูกห้าคนในเวลาเช้า เกิดความหิวจึงจับลูกๆกินทั้งหมด เวลาเย็นดิฉันคลอดลูกอีกห้าคน หิวแล้วจับลูกๆกินจนหมดอีก กระนั้นก็ยังไม่อาจบรรเทาความหิวของดิฉันได้ หัวใจของดิฉันยังเต็มไปด้วยความเร่าร้อน หมกมุ่นจมอยู่กับความหิว ตลอดเวลาดิฉันไม่ได้ดื่มน้ำที่ควรดื่มเลย พวกท่านจงเข้าใจความทุกข์ที่ดิฉันประสบอยู่เถิด อกุศลกรรมที่ทำให้เป็นเปรตกินลูกตัวเองครั้งละห้าคน พระเถระฟังแล้วถามบาปกรรมที่นางเปรตเคยทำไว้ว่า เมื่อก่อนเจ้าทำความชั่วอะไรไว้หรือ เจ้าจึงกินลูกของเจ้าเอง นางเปรตบอกเล่าการกระทำในอดีตของนางว่า เมื่อก่อนดิฉันมีสามีเป็นกุกุมพี อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถี เราทั้งสองครองคู่กันอย่างมีความสุข แต่เราไม่มีบุตรด้วยกัน เพราะดิฉันเป็นหมัน ต่อมาพวกญาติฝ่ายสามีจึงคิดจะหาหญิงสาวมาให้สามีดิฉัน เพื่อให้เป็นภรรยาน้อย จะได้มีทายาทไว้สืบสกุล ในครั้งนั้นสามีรักและเกรงใจดิฉันมาก จึงตอบปฏิเสธข้อเสนอของพวกญาติไป แต่ตัวดิฉันเห็นความประสงค์ของพวกญาติแล้ว จึงวิงวอนและอนุญาตให้สามีมีภรรยาน้อยได้ จะได้มีทายาทไว้สืบสกุล สามีจึงตอบตกลง ครั้นเมื่อหญิงที่เป็นภรรยาน้อยตั้งครรภ์ได้สองเดือน ดิฉันคิดริษยา เกรงว่านางจะได้เป็นใหญ่ในเรือนแทน ดิฉันจึงร่วมมือกับนางปริพาชิกาคนหนึ่ง หลอกให้หญิงนั้นกินยา ตกเลือด และครรภ์แท้งไป ภรรยาน้อยได้นำเรื่องไปฟ้องแม่สามี และพวกญาติญาติฝ่ายของเธอ พวกเขาเรียกดิฉันไปสอบสวน ดิฉันเกิดความกลัว พูดเท็จไปว่า ดิฉันไม่ได้ทำให้นางแท้งลูก และเพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ ดิฉันจึงได้กล่าวสบถ สาบานไปว่า ถ้าดิฉันทำความชั่วจริง ชาติหน้าก็ขอให้ดิฉันกินเนื้อลูกของตัวเอง ขอให้ดิฉันมีร่างกายเปื้อนหนอง และเลือดของลูกๆที่ถูกดิฉันกิน พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย กรรมชั่วคือการทำให้ครรภ์แท้ง และการกล่าวมุสา เป็นเหตุให้ดิฉันประสบวิบาก แห่งกรรมที่พวกท่านเห็นอยู่นี้แล นางเปรตวิงวอนขอให้พวกภิกษุช่วยเหลือ อดีตสามีทำทานอุทิศให้ นางเปรตอนุโมทนาแล้วพ้นทุกข์หลายอย่าง นางเปรตประกาศบาปที่เป็นเหตุให้ตนประสบทุกข์ใหญ่แล้ว ปรารถนาให้อดีตสามีช่วยอนุเคราะห์ให้ตนเองพ้นจากความทุกข์ จึงกล่าววิงวอนกับบรรดาพระเถระว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ดิฉันเคยเป็นภรรยาของนายกุกุมพีชื่อ ในหมู่บ้านชื่อ อยู่ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถี ดิฉันขอโอกาส ดิฉันปรารถนาให้พวกท่านช่วยไปที่เรือนของเขา บอกให้เขารู้ว่า ดิฉันกำลังประสบทุกข์ยาก เขารู้แล้ว เขาจะถวายทานแด่พวกท่าน พระคุณเจ้าพึงบอกให้เขาอุทิศทักษิณา กุศลเจตนาที่ได้ถวายทาน นั้นถึงดิฉันด้วย ดิฉันจะอนุโมทนา เพื่อดิฉันจะได้หลุดพ้นจากเปรตโลกนี้เสียที ต่อมาพระเถระทั้งหลายฟังแล้วต้องการอนุเคราะห์นาง จึงเข้าไปบิณฑบาตที่บ้านนายกุกุมพีคนนั้น อดีตสามีของนางเปรตเห็นพวกท่านแล้วเกิดความเลื่อมใส นิมนต์เข้าเรือนให้นั่งบนอาสนะแล้ว ถวายอาหารประณีตให้ฉัน ภิกษุเหล่านั้นฉันเสร็จแล้วได้แจ้งเรื่องทั้งหมดให้กุกุมพีทราบ เขาจึงอุทิศทานนั้นแก่นางเปรตผู้เป็นอดีตภรรยา ทันใดนั้นนางเปรตอนุโมทนาแล้วก็พ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ทรมานด้วยทานที่อดีตสามีอุทิศให้ นางมีร่างกายปกติ มีความอิ่ม ไร้ความกระหาย มีเครื่องนุ่งห่มสวยงาม และนางได้มาปรากฏตัวให้กุกุมพีเห็นในค่ำคืนนั้น ฝ่ายพระเถระทั้งหลายเดินทางถึงกรุงสาวัตถีแล้ว ได้เข้าเฝ้ากราบทูลความนั้น แด่พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงปรารภเรื่องนางเปรตนี้ แล้วทรงแสดงธรรมแก่เหล่าพุทธบริษัท ผู้กำลังประชุมกันอยู่ เมื่อจบพระธรรมเทศนา มหาชนเกิดความสลดใจ เห็นโทษของความริษยา และความตระหนี่แล้ว ละเว้นกรรมชั่วที่มีความริษยา อิสสา และความตระหนี่ มัจฉริยะ เป็นเหตุ รวบรวมจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา